มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสร็จไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์แบบเร่งด่วน เสร็จเร็วทันใจภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดี แอล ที อี เลิร์นนิง ดอท คอม เพื่อเข้าอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ จากนั้นเลือกลงทะเบียน กรณีเคยลงทะเบียนไว้แล้วเลือกเข้าสู่ระบบโดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิดค่ะ สอง กรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ถูกต้อง สาม เลือกแบบทดสอบก่อนอบรม สี่ ทำแบบทดสอบตามความเข้าใจระบบอนุญาตให้ตอบผิดได้ค่ะ ห้า ดูวิธีการอบรมใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ต้องดูให้จบ หก ทำแบบทดสอบ สาม ข้อหลังอบรม หากว่าตอบผิดระบบจะแสดงคำตอบที่ถูกต้องให้ค่ะ เจ็ด ขึ้นหน้าต่าง ท่านผ่านการอบรมแล้ว จากนั้นเลือกตกลงนะคะ แปด ระบบจะแสดงผลการผ่านการอบรมให้บันทึกหน้าจอเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน หรืออาจจะปริ้นไว้เพื่อนำไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ขนส่ง จากนั้นจึงจองคิวต่อใบขับขี่เพื่อเข้ารับการบริการที่สำนักงานขนส่งต่อไปค่ะ ทั้งนี้ผลการอบรมนะคะ จะมีอายุทั้งสิ้น เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ผ่านการอบรม หลังจากอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือจองคิวเพื่อเข้าไปที่ขนส่ง เพื่อทำการสอบประสิทธิภาพแล้วก็ขั้นตอนอื่นๆต่อไปค่ะ อบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสร็จไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ